อัพ iPad เป็น iOS เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ผ่าน wifi ก็คือเอาตัว iPad เนี่ยเชื่อมต่อ wifi ก่อนจะได้เร็ว แล้วก็กดเข้าคำว่า ทั่วไปฟันเฟืองทั่วไปแล้วก็เลือกอัปเดต แล้วก็เลือกติดตั้ง คล้ายๆกับพวก iPhone นะแต่ว่า อันนี้มันจะต่างที่ว่ามัน มันเป็น iPad พอมี ข้อความขึ้นมาแล้วก็ตอบว่าเห็นด้วย มันก็บอกว่าให้รอทำการยืนยันการอัปเดต หลักการก็เหมือนกับอุปกรณ์ iPhone iPod ทั่วไปคือ หลังจากเราสั่งให้มันอัปเดตแล้วเนี่ย มันก็จะรีบูตแล้วมันก็จะติดตั้ง ในส่วนที่เป็นเหมือนกับ ดอทของ คล้ายๆ ดอทของตัว Apple อ่ะ มันก็จะเป็นจอดำๆ แล้วก็เป็นแถบวิ่งๆ คือทำอยู่เบื้องหลัง เราก็จะสังเกตว่ามันทำเสร็จแล้ว โดยที่มีแถบขาวๆเนี่ย จากซ้ายมาขวา ถ้ามาขวาสุดก็คือเสร็จ มันก็จะ ใช้เวลาประมาณ สองรอบ คือซ้ายมาขวา แล้วก็รีบูตหนึ่งที แล้วก็ซ้ายมาขวาอีกทีหนึ่งก็คือเสร็จ ปกติก็จะอัพง่ายๆอย่างนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ใช้เวลาติดตั้งน่าจะไม่นาน น่าจะสักประมาณสักห้าทีถึงสิบนาทีก็น่าจะน่าจะเสร็จ ขั้นตอนนี้จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย คือมันรอให้แถบขาวด้านซ้ายเนี่ยไปถึงด้านขวา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจะตัดแล้วเดี๋ยวพอมันใกล้ๆแล้วก็ค่อยมาถ่ายใหม่ มันจะได้ประหยัดเวลา เพราะมันขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรแค่รออย่างเดียวประมาณ ห้าถึงสิบนาที จากที่รอมาประมาณเกือบสิบนาทีก็แถบสีขาวก็จะวิ่งจากทางซ้ายมาทางขวาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวมันน่าจะรีบูตหนึ่งรอบ เพราะว่า ปกติลงเนี่ยมันพอมันเต็มรอบแรกแล้วมันจะรีบูต แล้วมันจะทำการเช็คไฟล์อีกทีหนึ่ง จะรีบูตประมาณ สองรอบ โดยปกติแล้วถ้าไม่มีปัญหาเนี่ย แล้วก็จะเข้า โอ เอส เป็น โอ เอส ตัวใหม่เลย นี่เหลืออีกนิดนึง เหลือนิดนึงนี่ก็เป็นนาทีเหมือนกันนะเนี่ยรอ ใกล้ละ อีกตึงนึง นี่ตึงนึงนี่นาทีแล้วเนี่ย อ่ะเรียบร้อย reboot รอบแรกแล้ว อ่ะขึ้น Apple รอบที่สอง แต่รอบที่สองเนี่ยมันจะเร็วกว่ารอบแรก มันจะทำการเช็คไฟล์ก็จะเป็นแถบสีขาววิ่งจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน แล้วก็จะเข้ารอบเนี้ย หลังจาก reboot รอบเนี้ยก็จะเข้า โอ เอส เลย ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มาละ ขึ้นแถบ status แถบขาวๆวิ่งละ รอบนี้จะเร็วกว่ารอบแรก จะ reboot ละ reboot รอบที่สอง เดี๋ยวพอคราวเนี้ยถ้าเข้ามาก็คือจะเข้าไปในส่วน โอ เอส ละเนี่ยขึ้นละ แต่ถ้าเราไปเช็คดูที่ตัว ตั้งค่าที่เป็นฟันเฟือง แล้วก็เข้าทั่วไป แล้วก็กดคำว่าเกี่ยวกับ ปึ๊บ แล้วเราก็ดูที่ตัวนี่ โอ เอส จะเป็นเจ็ดจุดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วเรียบร้อย แค่นี้เอง อ่ะเรียบร้อยวิธีการอัพก็ง่ายๆ ง่ายเหมือนกับตัว iPhone อ่ะ อัพ อัพ iPad ก็เหมือนกัน